สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนของคุณและของเขากันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ Nine of Swords นะคะ The Fool Four of Pentacles The Hangman พลังงานในตรงนี้นะคะที่เราเห็นนะ เรามองเห็นถึงการกลุ้มใจเหนื่อยใจ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับไม่อยากจะสนใจอะไรละในตรงนี้นะคะ ในพลังงานของชาวราศีกรกฎในตรงนี้คือเป็นความรู้สึกเหมือนกับฉันเหนื่อย ฉันขอพัก ฉันทำมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมมันถึงได้ไม่เป็นผล ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือในตรงนี้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะทำไปเพื่ออะไร ฉันจะต้องทำต่อไปไหม และฉันจะทำเพื่ออะไร ทำเพื่อใคร ทำต่อไปแล้วจะได้อะไร ในตรงนี้นะคะ คือคุณมีความรู้สึกเหมือนกับเริ่มลังเล เริ่มชั่งใจ เริ่มมานั่งคิดละ เริ่มมาทบทวนละว่า ไอความสัมพันธ์แบบนี้ ลักษณะแบบนี้นั้น มันยังใช่ของเราอยู่หรือไม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับอยากจะกลับมารักตนเอง อยากจะกลับมาสนใจตนเองนะคะ อยากจะมาเหมือนอยากจะดึงในสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขาอะมาทำให้กับตนเอง คุณอยากจะกลับมาสนใจตนเองมากยิ่งขึ้นแล้วในตรงนี้นั่นเองนะ เหมือนกับมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณพยายามจะดึงความรู้สึกที่คุณเคยมีให้กับเขาหรือความสัมพันธ์เนี้ยมาเป็นความสัมพันธ์ของตัวเอง <coughs> นะคะ พยายามดึงความรู้สึกที่เคยมีให้ต่อเขา มาให้กับตัวเอง คุณเริ่มไม่สนใจอะไรละ คุณเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยนะ ไม่อยากทำอะไรละ จะถามว่าท้อไหม ไม่ถึงกับขั้นท้อ แต่เพียงแค่ว่ามีความรู้สึกเหมือนกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้กับคุณอะมันไม่ยุติธรรม มันเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่า คุณมองว่าฉันถูกกระทำ ฉันไม่ได้กระทำเขา แต่เขามาทำเรา ทำไมเขาถึงได้ไม่สนใจเราเลย ทำไมทำอะไรลงไปเหมือนกับเขา ไม่รับรู้ ไม่ตอบสนองอะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนทำอะไรไปแล้วไม่ได้ผล ไม่เกิดเหตุ ไม่เกิดผล ไม่เกิดประโยชน์ อะไรประมาณนี้ เหมือนกับคุณมองว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปเหมือนกับ ไม่มีค่า ไม่มีตัวตนเลยนะ แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขาคนนั้นของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ Ace of Cups Justice Ten of Pentacles Queen of Wands คือในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงตัวเขาเองอะ จริงๆแล้วลึกๆแล้วในตัวตนของเขา ยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้จากคุณไปไหนนะ เขายังอยู่ตรงนี้ เขายังอยู่เป็นครอบครัวของคุณ เขายังอยู่เป็นแฟนของคุณ เขายังอยู่เป็นคนของคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ ในฝั่งของเขาอะ แต่ทำไมในฝั่งคุณถึงได้มีความรู้สึกเหมือนกับเบื่อหน่าย เซ็ง ท้อ ไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรเหมือนกับ ไม่ได้ดั่งใจอ่ะ บอกกับเขา เหมือนอารมณ์เหมือนกับบอกกับเขาให้ไปซื้อผงชูรส แต่เขาดันเอาเกลือมาให้เราอะไรเงี้ย เป็นลักษณะอาการเหมือนกับคุณนั้น อาจจะรำคาญ กับบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็ตัวตนของเขาในตรงนี้ก็เป็นได้ นะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ ตัวเขาเองเขาก็รู้นะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันจำเป็นต้องมีอุปสรรค แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดี เขาจะพยายามที่จะพาคุณ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเขาจะไม่ได้เพอร์เฟกต์นะ เขาบอกอย่างนั้นนะ แต่เขาจะทำให้มันดีที่สุด เท่าที่เขายังจะทำได้ และตัวคุณทำไมถึง มีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่เอาแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากทำอะไรแล้ว ฉันพอแล้ว ฉันเหนื่อย ทำอะไรลงไปก็ไม่เป็นผล ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย ไม่อยากทำแล้วอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะอะไร เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขยายกัน คุณพบเจอสิ่งใหม่ๆ คุณพบเจอโอกาสใหม่ เรามองว่าบางเคสในบางกรณีนะ คุณต้องการที่อยากจะเลิกกับคนคนนี้ อยากจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา แต่ในบางเคสบางกรณีก็ยังอดทนกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ ถึงแม้ว่าจะ เหนื่อย เบื่อ อะไรก็ตาม กรณีแรกคือยังทนอยู่ ทนอยู่กับความรู้สึกของตนเอง ทนอยู่กับเขา กรณีที่สอง ยังอยู่ด้วยกันอยู่ แต่ใจ ไปในโอกาสใหม่ คนใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในตรงนี้ ใจอยู่กับสิ่งใหม่ๆไปแล้ว แต่ตัวยังอยู่ตรงนี้ มันก็เลยเกิดการเหมือนกับว่า ฉันต้องการสิ่งใหม่ แต่ฉันยังไม่หลุดตรงนี้ จะทำยังไงดี มันก็เลยก่อให้เกิดความไม่พึงพอใจแล้วก็ ความรำคาญใจนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานั้นจะเป็นยังไง Ace of Pentacles Page of Swords Seven of Cups Page of Cups คือในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จำเป็นต้องมีการซ่อมแซม จำเป็นต้องมีการดูแล take care ใส่ใจทนุถนอม สักเล็กน้อยนะ แล้วก็ โฟกัสให้ตรงจุดแก้ไขให้ถูกประเด็น แล้วก็รวบรวมเรื่องราวต่างๆ กอดเก็บเรื่องราวต่างๆ นำเรื่องราวต่างๆมาไตร่ตรองมาทบทวนเรื่องราวต่างๆ ให้ก่อเกิดโอกาสใหม่ สิ่งใหม่ และก็สิ่งดี ให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะเรามองเห็นถึงว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังคง ไปต่อได้ถ้าหากคุณนั้นยังสนใจและยังมีความรู้สึกที่ยังอยากต้องการ ความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเองตราบใดที่คุณนั้นยังต้องการความสัมพันธ์นี้ตราบนั้นความสัมพันธ์นี้ก็ยังจะอยู่กับคุณแต่ถ้าตราบใดในกรณีที่เรามองเห็นคือ มีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆมีคนใหม่มีอะไรเข้ามาแล้วคุณไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆตราบนั้นแหละความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็จะปลดปล่อยให้คุณนั้นได้ไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆนั่นเอง นะคะในสิ่งที่เรามองเห็นในประมาณนี้ นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะสรุปความสัมพันธ์นี้ ในครั้งนี้เป็นยังไง Queen of Pentacles King of Wands Seven of Wands The Emperor King of Swords The Empress Ten of Wands ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เราบอกได้เลยว่าคุณนั้นคือคู่กัน คุณคือเนื้อคู่กัน แต่ยังไงแล้วนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือคนสองคนนี้ ต่อให้จะเป็นคู่กันก็จริงแต่ว่าเนื้อคู่ไม่ได้มีเพียงแค่คู่เดียว คุณอาจจะเป็นคู่กันก็จริงทำบุญมาร่วมกันก็จริงแต่ถึงวาระถึง ยามที่ต้องจบต้องจากต้องไป หรือหมดเวรหมดกรรมอะไรกันแล้วในตรงเนี้ย นะคะ ก็จำต้องไปเจอคู่กรรม เนื้อคู่ หรือบุคคลที่ทำบุญร่วมกัน อีกคนหนึ่งที่ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ในตรงนี้นั่นเอง นะคะหมดบุญกับคนนี้ หมดวาสนากับคนนี้ ก็ไปต่อกับอีกคนหนึ่งเพราะว่าเรามองเห็นถึงว่า คุณกำลังจะมีบุคคลมาต่อเติมบุญ ต่อเติมความสัมพันธ์ และทำให้ก่อเกิดความสุขในชีวิตของคุณได้ หรือมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับคุณได้ เพราะเรามองเห็นถึงการที่ว่าในกรณีแรกนะ เหมือนกับตอนแรกคุณก็มีความสุขกันดีแหละ แต่ไปมาความรู้สึกนั้นมันได้หดหายไป มันได้เหมือนกับ เกิดสภาวะการขาดแคลนในทางด้านความรู้สึก และการกระทำการความสม่ำเสมอในตรงนี้ไป มันจึงทำให้เกิดการอยากเริ่มต้นใหม่ พูดได้ง่ายว่า คุณ ต้องการความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ มีสีสันอยู่เสมอ ไม่จำเจ ไม่เก่า นะคะเป็นความรู้สึกนั้น อะไรที่เป็นการที่ดูเหมือนกับจู้จี้ขี้บ่นควบคุมบงการไม่ใช่คุณ นะคะ คุณต้องการอิสระในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ต้องการให้ใครมาบังคับหรือควบคุม แต่ยังไงแล้วนะคะ ในกรณีที่อดทนกันอยู่ในตรงนี้ให้พูดคุยกันเยอะๆพูดคุยกันให้มากๆพูดคุยในประเด็นหรือในเรื่องราวเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกันในตรงนี้คือเคลียร์กันมีอะไรให้เคลียร์กัน อย่าเก็บอย่าซ่อนเร้นอย่าปกปิดอย่าปิดบัง นะคะอย่าทำอะไรให้มันซับซ้อนทำอะไรแบบตรงๆตรงไปตรงมามองเห็นและแก้ไขเลยในตรงนี้นั่นเองน่าจะดีแต่ถ้าในกรณีที่ไม่เอาละ ฉันจะไปแก้ไขฉันก็แก้ไขไม่ได้ละ ไม่มีแรงที่จะแก้ไข ไม่มีกำลังใจที่อยากจะไปต่อ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ละในตรงนี้ ก็จะมีคนมาดามใจก็จะมีคนเข้ามานั่นเองนะก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นั่นเอง และก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยไม่ว่าจะในกรณีที่อยู่ด้วยกันอดทนต่อกันหรือพยายามที่จะอยู่ตรงนี้ ก็ดี ในกรณีที่ อยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะเดินหน้าแล้วอยากจะ move on แล้วในตรงนี้ก็ดี นะ ในตรงนี้ คือขึ้นอยู่กับคุณไม่ว่าคุณจะเลือกซ้ายก็ดีขวาก็ดีจะเดินหน้าหรือถอยหลังก็ดีนะคะในช่วงนี้คือรีบตัดสินใจ จะอยู่หรือจะไปในตรงนี้ เรามองว่า บุคคลที่จะมีอิทธิพลต่อคุณในตรงนี้เรามองเห็นถึง ชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกรนะอันดับแรกเลยนะ แล้วก็มีชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมนะกุมตุลเมถุน ชาววันศุกร์นะคะชาวราศีเมษ นะคะแล้วก็ ในตรงนี้นะคะก็จะเป็นชาวราศีสิงห์นะวันอังคาร ชาววันพุธราศีกัน ชาวราศีพิจิกชาววันศุกร์ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีตุลนะคะ แล้วก็ชาววันพุธ ชาววันพฤหัสราศีมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะชาววันอาทิตย์นะ ราศีมังกรนะชาววันอาทิตย์นะคะ ชาวธาตุลม นะคะราศีกุม ชาววันศุกร์นะคะราศีเมถุน แล้วก็ ชาววันเสาร์ราศีมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรชาววันอาทิตย์ราศีกันนะคะ ก็จะมีพลังงาน ประมาณนี้นะคะที่มีผู้เกี่ยวข้อง ช่วงวันและเวลา ที่เกี่ยวข้องในตรงนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะคะ Past life relationship Worth waiting for นะคะ Deception อย่างนี้ดีกว่า นะ Release your ex นะคะ Soulmate Romantic feeling เป็นอารมณ์ประมาณเหมือนกับว่า it is safe for you to love นะ เป็นอารมณ์ประมาณเหมือนกับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผ่านพ้นมา ในกรณีแรกก่อนเลยนะ ในกรณีแรกก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผ่านมาในตรงนั้น หรือสิ่งที่เคยปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันไว้ในตรงนี้ มีความลับต่อกันอะไรต่อกันในตรงนั้นจะเริ่มระแคะระคายเริ่มมีการเปิดโปงเริ่มมีการเปิดกันเริ่มมีความชัดเจนต่อกันในตรงนี้เกิดขึ้น คือ ปกปิดซ่อนเร้นอะไรใช่ไหมจับได้ จะเริ่มรู้ จะเริ่มมี ทรายเริ่มมีสัญญาณเริ่มมี เหมือนกับ เสียงมากระซิบบอกว่า คุณกำลังจะพบเจอสิ่งนี้อยู่นะ สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ และคุณก็เอะใจและคุณก็เฝ้าจับตาดู สังเกตการถึงเรื่องราวต่างๆนั้นคุณจะได้รับรู้ หรือเรื่องราวใดๆก็ตามที่คุณนั้นสงสัยอยู่ คุณจะได้รับรู้ในตอนนี้ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครปกปิดอะไรไว้รักสามเศร้าเราสามคนเราก็จะถูกเปิดเผย จากที่จะหลบหลบซ่อนๆก็หลบซ่อนไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลายจากที่ถูกล็อกเอาไว้ก็จะถูกคลาย นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะปกปิดได้นานนะมันอยู่ในช่วงจังหวะที่ อะไรที่เป็นความลับจะถูกเปิดเผยนั่นเองนะ แล้วก็ใครที่ต้องการที่อยากจะ เหมือนกับ มีความรักทางไกลเนาะ รอคอยอยู่ในตรงนี้ ก็จะได้มาก็จะได้พบเจอกัน มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารมีโอกาสได้พูดคุยมีอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันแต่แอบรอคอยแอบมีความหวังอยู่ในตรงนี้เรากำลังจะได้พบกับสิ่งเหล่านั้นเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วงเร็วๆนี้ อาจจะเป็นในใกล้ๆนี้นั่นเองนะคะเป็นลักษณะอาการที่เหมือนกับ ไม่ได้ปุบปับฉับพลันอ่ะนะทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในจังหวะที่ช้าอยู่แต่อยู่ในช่วงที่กำลังจะมาถึงเนี่ยแหละ นะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังจะมาถึง จังหวะเวลาของแต่ละคนไม่เท่ากัน นะคะ บางคนอาจจะเดือนนี้ เดือนหน้า ปีหน้าก็เป็นได้ นะคะ แล้วแต่จังหวะ ของคนการเปลี่ยนแปลงของคนนะคะแล้วก็ลักษณะทุกสิ่งอย่างนะคะองค์ประกอบต่างๆในตรงนี้ของแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะแต่ว่ายังไงแล้วหลังจากที่ดูตรงนี้ไปจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะส่วนบางคนหรือใครที่รอคอยคนรักหรือตั้งสเปคหรือการใฝ่ฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างเฝ้ารอคนหล่อคนสวยเฝ้ารอคนทางไกลคน ที่เป็น ไอดอลของฉันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ อยู่ในใจ ก็มีโอกาสนะ ที่ว่าคุณไม่คิดว่าเขานั้นจะส่งข้อความมาเขาส่งมาได้ในตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความต่างอยู่ในตรงนี้ไม่คิดหรอกว่าไอ้ความต่างที่เราเห็นว่า เขาดี เขาเหนือเราเขาจะลดตัวลงมาหาเรา อาจจะเป็นไปได้นะเราไม่คิดว่าเขาจะลดตัวลงมาเขาก็จะลดลงมาเพื่อเรานะ เขาก็จะโน้มตัวลงมาหาเรา เพราะอะไรเพราะเขานั้นคือคู่ของเราคือโซเมทของเราเขาจะทำให้เรานั้นมีความสุข ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นรอคอยอะ ที่คุณนั้นคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันจะเป็นไปได้มันจะเป็นจริงมันจะเป็นไปได้นั่นเองนะคะเราจะมาดูกันนะว่า โซนจิตวิญญาณจะบอกอะไรกับคุณ Passion นะ Whisper นะที่เราบอกนะทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีการคลายกันจริงๆจะมีเสียงกระซิบจะมี สัญญาณบอก ต่างๆถึงเรื่องราวต่างๆในตรงนี้เกิดขึ้น ว่าเขากำลังจะมาแล้วนะสิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะอะไรประมาณนี้นะคะ Vesca Pixel ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในจุดที่ลงตัว ทุกสิ่งทุกอย่างจะ เข้าที่เข้าทางได้อย่างสมดุลและก็สวยงามนั่นเองนะ คือสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันจะเป็นไปได้ และสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่น่าจะสวยงามมันไม่น่าจะเป็นความสุขในตรงนี้ มันจะสวยงามแล้วมันก็จะเป็นความสุขให้กับคุณได้นั่นเองนะ ไม่ต้องกังวลนะโซซองจงมีความสุข ตัวคุณเองเท่านั้นนะ ที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ สมดุลสมบูรณ์แบบ แล้วก็ เหมือนกับลงตัวได้เข้าที่เข้าทาง ผสมผสาน เป็นหนึ่งเดียวในตรงนี้อะไรต่างๆนานาที่หล่อหลอมมาเป็นตัวตนของคุณแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ นะไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขาในตรงนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ากันได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นหนึ่งเดียวนะคะ จากที่เป็นใจสองใจ ร่างกายสองร่างกายจะเป็นหนึ่งเดียวจะผสมผสานเป็นหนึ่งเดียว นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยมาจะเป็นจริง สมบูรณ์สมปรารถนานั่นเองนะคะโอเคนะคะประมาณนี้นะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการอย่างนี้ตลอดไป นะคะ มีอะไรพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะถ้าไลน์ไม่ได้เดี๋ยวจะให้อีกช่องทางหนึ่งนะคะในการที่จะดูดวงส่วนตัวหรือ ทักถามกันเข้ามาได้นะคะในช่องทาง IG เนาะในตรงนี้นะคะอยากจะพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเปิดช่องทางให้เนาะโอเคนะคะ เพราะว่าพี่หมอก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องทำนะมีทั้งไลฟ์สดมีทั้ง ดูตามแอปในตรงนี้ด้วยนะ เราก็มีหลากหลายช่องทางของเรา แต่ถ้าหากใครที่สะดวกที่จะดูคลิปตรงนี้แล้วก็เอ๊ะทำไมพี่หมอถึงไม่ค่อยทำคลิปเลยนานจังทำไมไม่ค่อยลงเลยอะไรตรงนี้ต้องขออภัยในตรงนี้ด้วยนะคะก็คือ เราทำหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเราก็เลยเหมือนกับว่าทำสิ่งนั้นก่อนตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยวนมาในตรงนี้ประมาณนี้นั่นเองนั่นนี่คือ เหตุผลนะคะที่ ลงคลิปช้าเนาะประมาณนี้นะคะ ยังไงแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะโอเคนะคะสวัสดีจ้า